สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกกับคุณลุง กำลังเดินทางนะคะ กำลังจะเดินทางไป มุกดาหารนะคะ เพื่อไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพล ป้าแตนนะคะ ที่ศาลมุกดาหารนะคะ เราได้ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4นะคะ ตี 4ออกจากบ้านมา และตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ
ถึงอำนาจ
ตอน ถึงอำนาจเจริญนะคะ ตอนนี้ก็แวะเซเว่น หาอาหารนิดหน่อยนะคะ แวะปั๊ม เติมน้ำมันแล้วก็แวะเซเว่น หาอาหารบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วกำลังเดินทางต่อนะคะ ตอนแรกป้าเปียกก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะคะ แต่ตอนนี้ก็ กำลังอัดคลิปทำคลิปบ้าง ป้าเปียกก็เข้าไปดูนะคะ ในช่องของ ยูทูบเบอร์สายลุงพลที่กกอกช่องต่างๆนะคะ ก็เห็นว่าหลายคน เข้าไปนอนอยู่ที่มุกดาหารแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ หลายช่องนะคะ หลายช่องที่เดินทางเข้าไป standby อยู่ที่มุกดาหารตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ลุงกับป้าก็ตอนแรก ตั้งใจที่จะมานอนที่มุกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีภารกิจติดพัน เมื่อวานนี้ก็เหนื่อยนะคะทำงานทั้งวัน ที่ในสวนมันเป็นงานหนักนะคะ ก็เลยให้คุณลุงพักก่อนนะคะ ให้คุณลุงพักผ่อนก่อน เลยยังไม่มาเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตี 3นะคะตี 3เหมือนกันนะคะ ตื่น แล้วก็ทำภารกิจ ส่วนตัวนู่นนี่นั่น กว่าจะได้ออกจากบ้านก็ตี 4นะคะ ตอนนี้ก็ เดินทางมาแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายก็คือ ศาลมุกดาหารนะคะศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อที่จะไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนั่นเองนะคะ และเหล่ายูทูบเบอร์สายลุงพลก็คงจะ มากันเกือบทั้งหมดแหละนะคะ ทั้งที่อยู่บ้านกกอกและทั้งอยู่รอบนอก เหมือนป้าเปียกกับคุณลุงนี้ก็อยู่นอกนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่เราก็ อยู่จังหวัดไม่ไกลกันมากนะคะ ก็เลย คิดว่าเราจะเสียสละเวลาตรงนี้มาเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใน ห่วงเวลาที่ ต้องการกำลังใจนะคะ เราทุกคนไม่มีใครรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ต้องรอศาลท่านอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ กับ คดีนี้ที่ทุกคนก็ใจจดจ่อ ฝ่ายลุงพล ฝ่ายให้กำลังใจนะคะ ก็ลุ้นว่าลุงพลไม่ใช่คนผิดนะคะ แต่ฝ่ายอื่นเราไม่พูดถึงนะสำหรับพวกเรานี่จะให้กำลังใจแล้วก็มีความหวังว่าลุงพลจะพ้นผิด หากเขาไม่ได้ทำผิดนะคะ ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อว่าทุกอย่าง ฟ้างามสดใส ก้าวต่อไป ก็จะมีแต่ความชื่นชมยินดีนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ สั้นๆนะคะป้าเปียกก็ ฝากเอาไว้ให้รู้ว่าตอนนี้กระท่อมชมจันทร์ channel ก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ศาลจังหวัดมุกดาหารเช่นเดียวกันกับหลายๆช่อง นะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ